สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ 435 และ 436 ซึ่งจะเห็นได้ว่า 435 และ 36 นั้นพี่อาร์มเล่นจบไปแล้ว <laughs> อัดแทบตายลืมเปิดไมค์พี่อาร์มก็เลยต้องมาเป็น Stick War เล่นซ้ำแล้วกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นพี่อาร์มก็จะรู้แล้วว่าเราจะชนะยังไงเนาะไปลุย 435 ก่อนครับ 435 นะครับเอาชีวิตรอดในคืนนี้เจอกับกองกำลังผีซอมบี้ทุกรูปแบบนะครับแล้วก็เจอกับ Mega Toxic Death ด้วย control unit ได้ทุกรูปแบบภารกิจนี้จะให้ดีนะครับให้เราใช้ skin คนป่าเองหรือ skin อำมหิตนะครับ แล้วก็คนเก็บแร่เนี่ยให้เป็น skin ไม้เล่นแบบนี้ก็ได้นะได้เหมือนกันพี่อาร์มลองเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin แล้วนะครับไม่รอดแล้วก็อัพนักธนูไป อัพคนเก็บแร่ไป อัพป้อมให้เรียบร้อยอัพเลือดป้อมด้วยแล้วก็อัพถุงเก็บแร่นักธนูไอ้ถุงเก็บแร่คนเก็บแร่นะครับอ่ะประมาณนี้ข้อดีของ skin อำมหิตหรือคนป่าเนี่ยก็คือเขาจะต้านทานการโดน stun นะครับ ซอมบี้ที่เราจะได้เจอในภารกิจนี้จะไม่มีผีพุ่งนะครับแล้วก็ไม่มี Dead Boss ไม่มี ซอมบี้หินยักษ์การที่ไม่มีผีพุ่งเนี่ยก็ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนิดนึงนะครับแต่มีผีผุดนะอย่าลืมนะครับว่ายังมีผีผุดอยู่แล้วก็การที่นักธนูเราใส่เป็น skin อำมหิตเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะต้านทานการ stun ได้แล้วก็โจมตีผีซอมบี้ได้ damage มากขึ้นนะครับ damage เพิ่มเติมเมื่อเผชิญหน้ากับคนตายนะครับหรือพวก Dead พวกนี้นี่เองช่วงแรกๆไม่ต้องทำอะไร เขาจะมีผีผุดขึ้นมาก็ช่างเขานะครับ ผีผุดมาแล้วนะครับผุดที่บ้านเราไหมไม่ผุดครับถ้าไม่ผุดก็ขอบคุณมากอย่าลืมนะเขาผีผุดก็จริงแต่เขาพุ่งได้นะครับนิดนึงนะแล้วก็มีเป็นซอมบี้ผีปลาพิษไม่เป็นไรปล่อยเขาปาไปเราถ่วงเวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผุดขึ้นมาอีกแล้วผุดที่บ้านเราไหมไม่ผุดครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็โอ้โหน่าจะตายครับไม่ตายด้วยยังอึดครับ ใครเห็นก็ว่าตายครับ ไม่ตายครับผม ถ้าไม่ตายแบบนี้นี่โอเคเลยนะเราจะมี อาร์ชิดอนเยอะมากนะครับหน้าบ้านเรานั่นเองโอ้โหรอดได้ไงเนี่ยคราวนี้แหละไม่รอดแน่เฮ้ยยังรอดอยู่เหรอก็เถื่อนไปไง เฮ้ยรอดว่ะ โอ้โห ตายแล้วครับไม่เป็นไรเพราะว่ากองกำลังอาร์ชิดอนเรามากมาย ต่อให้มีใครมาผุดอยู่หน้าบ้านเราเราก็น่าจะรับมือได้นั่นนะครับตายกันไปทีนี้ก็เป็นการป้องกันบ้านของเราแล้วนะครับเราก็สร้างนักธนูมาเรื่อยๆครับเขาก็จะพุ่งใส่เรามาเรื่อยๆไม่เป็นไรครับเรายิงแรงอยู่แล้วยิ่ง ยิงเป็นยิงโดนซอมบี้ด้วยเนี่ยก็จะได้ damage พิเศษมากขึ้นนะครับ damage พิเศษตายเลยคนเก็บแร่รับศึกได้ไหมเอาคนเก็บแร่รับศึกก็ได้นะครับเรา สร้าง unit มามากมายละ สร้างอาชิดอนมาเยอะแล้วนะครับ คนเก็บแร่จะตายบ้างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อาร์มเผื่อตังไว้สัก 750 ใช้ในการสร้างคนเก็บแร่ ถ้าคนเก็บแร่ตายเยอะๆนะครับ ตายไม่เยอะไม่เป็นไรครับ ถ้าอย่างนั้น เขาก็จะบุกมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากองกำลังเมกานะครับ เมกาผีปลาพิษ จะบุกเข้ามานั่นเอง ถ้าเราชนะเมกาผีปลาพิษได้ ภารกิจนี้ก็จบครับ พี่อาร์มควรสร้างคนเก็บแร่ไหมไม่ต้องสร้างก็ได้มั้ง เมกาผีปลาพิษมาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา พี่อาร์มว่าเราน่าจะชนะได้ มีมากันเพียบครับ เมกาผีปลาพิษครับ ระยะยิงเราไกลกว่าครับ ไม่ต้องกลัว นั่นแหละ ถ้าผีผุดมันผุดขึ้นมาเราก็ถอยกลับบ้านหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับ กลัวเขาหน่อย เขาจะหาว่าเราโอ้โหไม่กลัวเขาเลย ตาย ถ้าเกิดจะเอาชัวร์ๆก็ เอาเป็นคนเก็บแร่รับศึกนะครับ ก็จะชัวร์มาก เพราะว่าเราก็สำรองเงินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำรองทองไว้ตั้ง800นะถ้าคนเก็บแร่พวกนี้ตายหมดเราก็มีตังสร้างอยู่ดีนะครับ แต่ว่าจะจบแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม 4 นาที 35 วินาทีถือว่าโอเค ใช้เวลาได้ไม่นานนะครับ ถ้าไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin จะชนะไหมเดี๋ยวลองดู เอา skin ออกไปก่อนครับ แล้วก็ไปลุยเลย ถ้าไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ก็จะเล่นลำบากหน่อยนะครับ ไม่หน่อยอะลำบากเยอะเลยอะการเก็บแร่ก็จะช้าลงนะครับนักธนูเราก็จะยิงซอมบี้ได้เบาลงด้วยนะ สร้างคนเก็บแร่ก็สร้างใช้เงินเยอะนะครับ มาลองดูนะครับว่าไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin จะชนะไหม แต่ว่าพี่อาร์มเคยเล่นไปแล้ว ไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin มันแพ้ไง ลองดูไม่มีอะไรเสียหายครับ หวดหน้าหวดนอนไปซะ ไม่นอนด้วยไอตัวที่จะให้นอนไม่นอน นอนบอกให้นอนก็นอน ไม่น่าไปตีเลย ไม่น่าไปตีเขาเล่นๆเลยครับ มันทำให้เราเสียเลือดโดยใช้เหตุ ผุดกันขึ้นมาอีกแล้ว ผุดหน้าบ้านเราไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านเราก่อนนะครับ ไม่ผุด อ๋อผุด อ้าว กลายเป็นว่าตายไปแล้วครับผม ซอสวาดของเรา พี่ก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ ไปกลับบ้านดีกว่าครับ โอเค ตายไป โอ้พุ่งมาแล้ว อย่าพุ่งใส่เรา ดูการบุกของเขา โอ้โห พุ่งเข้ามาใส่เราตายเลยครับ เนี่ย พอมันไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าภารกิจนี้ก็เล่นแบบอัพไปตามปกติเนาะ ผีเขาก็มากันเยอะเกินไงโอเค ต่อไปก็ 436 ดีกว่าครับ 436 ครับ เราจะได้เล่นเป็น mini woodland แล้วก็ population จะบวก 20 นะครับ เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที เล่นกันในโหมด Gold Rush เจอกับโบติกรีโวแล้วก็ฝั่งเขานะครับโบติกพอมเมอร์จะมาเป็นกำลังเสริมนั่นเอง มาถึงเล่นเป็นจอเวทก่อนครับ แล้วก็เรียกสว่างมา 2 คน เราจะไปโจมตีเขาเลยนะครับ เราต้องรีบโจมตีเขาให้ไวที่สุด ฝั่งเขาซอสบาทตายไปหมดยังยังไม่หมดครับ มีซอสบาทอยู่อีกหนึ่งคน โอเคครับ บึ้มนั่นแหละ จอมเวทไม่ใช่คนเก็บแร่ตายไป3เมื่อกี้นี้ ภารกิจนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยจอมเวทครับ เวทเยอะๆ ทุกอย่างจะดีเอง บึ้มบึ้มหายบึ้มหายกันไป บึ้มเข้าไป แล้วก็บึ้มเข้าไป ไม่ต้องทำอะไรมากครับภารกิจนี้นะ แล้วก็นะครับจะเจอกับ Powmaler ใช่ไหมเนี่ยมีจอเวทประมาณนี้ก็ชนะแล้วและที่เหลือพี่อาร์มมาเป็นนักธนูดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะต้องยิง Powmaler เขาด้วยธนูนั่นเองจริงๆจะใช้เป็นจอเวทล้วนก็ได้แต่ว่า Powmaler เขาจะตายช้านะครับเพราะเวทเราก็ไม่ได้แรงนะมันเบานะครับด้วยความที่มันเป็น woodland mini อ่ะงั้นก็เอาเป็น นักธนูมาเยอะๆดีกว่านะครับ minion เรามากมายมหาศาลนี่โอ้โหลุมตียับที่เหลือก็เอาเป็นนักธนูไปเลยโอ้โหวิ่งกันมาเพียบเลยครับเครื่องนี้ถึงกับกระตุกเลยนะมาแล้วครับศัตรูเรียกกองกำลังเสริมมาแล้วพยายามจะนักธนูยิงนั่นแหละครับตอนนี้ population 70 เต็ม 70 แล้วไม่สามารถเร่งไปได้มากกว่านี้แล้วโอ้โหกระตุกกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเล่น ครั้งที่แล้วหรือเล่นครั้งนี้ก็ยังกระตุกเหมือนเดิมขอไปโจมตีตั้งธนูข้างหลังสิมันวุ่นวายกับเราเหลือเกินนะครับบึ้มไม่โดนด้วยมา ปึ้มไม่ตาย การที่เราจะโจมตีเขาให้ตายยากมากเลยนะเพราะว่ามินิกองกำลังมินิเนี่ยเขาโจมตีเบาครับ แต่ว่าราคาในการสร้าง unit ก็ถูกนะ ถึงจะโจมตีเบาแต่ก็สร้างได้ถูกนั่นเองมันก็คือเป็นกองกำลังที่แบบว่าประหยัดกว่า woodland ธรรมดาเพราะเขาคือ woodland mini น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ เหลือแต่ Powmaler ละระเบิดระเบ้อกันไป มีนักธนูคอยยิงให้ Powmaler เขาตายก็จะดีนะครับ ตอนพี่อาร์มเล่นเที่ยวแรกนี่จอเวทล้วนครับกว่า Powmaler จะตาย โคตรนานบึ้มใส่หลังบึ้มใส่อะไรไป เรียบร้อยโอเคครับผมพี่อาร์มแนะนำว่าภารกิจนี้เริ่มต้นด้วยจอเวทจะง่ายนะครับเล่นเป็น unit อื่นก็จะลำบากนิดนึงอ่ะประมาณนี้ครับผมและนี่คือภารกิจที่ 435 และ 436 นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ